น้องนัดเห็นยังสบายดีพี่น้องวันสุขสุขวนเจริพี่นอ้องอัอนี้กาเป็นมือวันเกิดสาวอ้นจ้าพี่น้องน้องนัดกัเลยไปซื้อเค้กมาเสื้อผ้ายวันเกิดสาวอ้นพี่น้อง <c oughs> เห็นเรนน้องนัดก็ได้ซื้อมาแล,แล,แล้วจ้าพี่น้องน้องนัดไปซื้อเองมามามาเบิง่งเดี๋ยวสาวอ้นจะได้ยินรา้มะเห็นเทรนมาเบิ่งกันเลยจ้าพี่น้องอย่าปากดังพี่น้องนี่อันนี้กาไปซื้อมาหนึ่นงโชว์ไรนี่ลูก อันนี้กัประมาณห้าสิบอนบาทค่ะเดยห้าสิบห้าสิบอนาชีสิบพัน 14, สี่สิบกัประมาณลอยปลายบาทเลยพี่น้องชองอยปลายลอยปลายบาทลอยาาบาทสื่อเพื่อนพี่น้องงมพืนพี่น้องเพื่อนยังไปใส่ขี้ีิ๋วอยู่ดินเนทปเห็นจังไรก่อเห็นจังไรก่อถ่ายเทียนก่อนแม่มันคำอะไรไรเนาะเออมันมัน มันยังบรคำเงินซอร์ไฟเลยบอน้องนั้นเอาเลยบอก <c oughs> เ,เปินพี่น้องไงเงินคนเด้งได้หันพี่น้องเงินของน้องเงินน้องนัดซื้อเค้กเซื้อไฟสาวนเปิด <c oughs> เสี่ยมืดโลดเทียนน่ะลูกอ่ะเพื่อนเราอ่ะมือแล้วนั่นอันปีหนึ่งกับหกสามสิบปีของเพิ่์นและพี่น้องกันดีใจเราเพื่อน,น,นี่กันสีไปเบิ่อหัวเซอร์ไพจังไดเดี๋ยวเอากระไพ่มาจุดก่อน นาตาคิดกะเฮปปี้เบิร์ดดี์สาวอ้นพี่น้องอันนี้ความคิดของน้องนัดเด้พี่น้องเลยเงินคนเดงอย่ได้พี่น้องเลเงินน้องนัดเองคนจุดเทียนเลยพี่น้องนอีนัดจุดเตียนไปน้องนัดไปจะาปกย่าปาก อย่างไปแหละพี่น้องสโอนอันใส่ขี่ยู่อันอยู่ชวนเพิ่นพื่นเหรอเพิ่นบ่ฮุ่นเราน้องนัดเซฟไฟอีกพี่น้องคือเป้าคอยแท้ระวังลมเด้อเห็ดยังเด้สโอนนะเห็ดยังกันนะฮะ โอ้ยใส่ขี่ที่รอก็มาใส่อยู่นี่แงเงือนน้ำเน,ะนาะเต้ Happy birthday to you Happy birthday to you แตายเียนแายเทอดอ้ไ้วันมามามาวันเกิดเพื่อนี่แหละเชอร์พย น้องนัดเซอร์ไพรส์เด้อน้องนัดเซอร์ไพรส์อวยพ่อและเอดน้ำรลอนแฮปปี้เบิร์ตเดย์ทูยูแฮปปี้เบิร์ตเดย์ทูยูแฮปปี้เบิร์เดย์แฮปปี้เบิร์เดย์แฮปปี้เบิร์ตเดย์ทูยูอ้าอวยพรอในเกือหนังไห้แล้วไว้ไว้คอยมีความสุขหลายๆเพื่อนว่าน้องนัดว่า ไอสุขภาพแข็งแขงร่ำรวยเด้อหลายเด้อที่ได้ไวไวจ้าถุ่ขอบคุณหลายๆขอบโมกขอบใจจ้าแรนแรกพี่น้องก็ได้เอาในหมองใส่ขี้จิ๋วยู่นี่เลยเอาในหมองนี่เลยได้พี่น้องเลยขอบโมกขอบใจหลายๆเอาชิมก่อนคำหนึ่งมื่อกีกินเค้กกินเค้กนั่งนั่งพี่น้อนี่แหละโอ้ยแซ่บแซ่บ ขอบใจเด้อนะสาวเด้อโอเคโอเคให้รลำให้รวยกว่าเก่าเด้อวันเกิดโคให้เฮือนแล้วไวไว้อนเลยเป็นของอันน้องนัดมันเออคนได้นันให้น้องนัดกิดเออแซ่บอยู่ได้แซ่บปะปาดป้าไม่แซบอนาเดี๋ยวเขาก็เห็นองกินของอยากติดต่อเนาะสร้างกินบ่าเคกนี่กินเลยเนาะกินเลยเนาะปาดเลยถ้าเจอแล้วมีดมาปาดซ้ำ แมนแมนเด้อลงมากินเค้กเด้อลงมากินเค้กเอาบวันนี้แล้ววันนี้แล้ววนนี้แล้วลงมากินเค้กสั่งสี่คนพอดีสี่คนสั่งกันวันเกิดกะมุงได้ทั้งเพื่อนได้ทั้งเค้กพี่น้องเอ้ยขอบอกขอบใจนะสาวแล้วหลังนึงให้เพื่อนแล้วไวๆอ้นตะอ้วนกะกำลังตัดพี่น้อง

ขอบใจนะคอีมัะสร้างบ้านลานใกล้่เพสเพื่นพี่น้องเ่ื้อเค้กมาให้เด้อเด้อเด้อโยลูกไว่าลุ้นได้น้องนัดน้องนัดน้องนัดเอาสีได้งนไดเอาสีได้ก็ได้ือ้โิเลือน้อยบ่หอนน้องนัดนี่เนาะิเลือมาเาน ยีเรือน้อกนัดจีบอ่นี่น้องเปได้สอสีเลยผมสองอ่ะสามสามคนประกอบเสื้อสีเดียวกันอยู่คนหนึ่นี่แหละสามคนเอาให้ช่างสองคนนองนัดยานนัดรุ่นเรือบ้งนัดทอสีบ่าเนีย บ้านแน่นอนมาเดินมาเอาเค้กเด้อมินี้กลาดเลยวันดอได้เหมือนีดเดิมวันดีวันดีน้ำตันค่ากับใกล้แล้วเลยละพี่น้องแฮปปี้เบิร์ดเดย์แฮปปี้เบิร์ดเดย์เดยเด้เอามากินเด้อมากินเด้ออ้ยพอดเพื่อนนะแม่ เอาหมดเเนเลยเินโมันสะดันครบแล้ววเิเลยพี่น้องเลยมาไหมมามารงมือมั้งปลาพอดีเลยเนาะเทกนี่กับพอดีเลยเอาล้ไงพูดตำลักได้หลายบะมาไหมเล่นเล่นมา เสียงงวก็เปของกัอดก็นของเร่องก็อเอาไดีเลยของเจ้าเล่เสร็อ่ะนี่เด้โอ้โดีเมพอดีเลย้แม่มามอจีพี่น้องเลยมันหอมอ่ะเลน้ำเลากันโอ้ก่งเค้กว่าเด็กเลยไเดินเอา้รไอวดยไม่แห้ง โมกขอบใจสุขสุขคนขอเจ็บให้เขาขอพรวันเกิดจ้าให้ร่ำห้รวยเด้อไโชคให้ลาบเนาะสุขภาพแข็งแรงเพื <h <h ่อนแล้วไวๆเงินไหลน้องท่องไหลมาเนาะไม่แหละขอบมงขอบใจหลายๆอันนี้ของหน้าบ่าวเดลยพี่ห้องเด้อพอดีพอดีเลยเค้กอะไรคุณขอนกินก็บรัดไปกินของอื่นอีกบานนี้มาใส่ขี่จิโร่อยู่นี่ก็กินอยู่นี่เลยจ้าพี่น้อง เปนมะเสพย์เดินมามีบวดมาเอ้าเอ้บวดงงปวบวงนะครับชักปัดไปสือเคลงยามไหนน้องไหมบัวบวงผมวกินเค้กโบราณอันน้น้่ากรตั้งกลองไว้กัดไทยกินเวนน้บ่ามากินน้ำอ่อยอร่อเป็นมือกลองเล้องใช้เิ็นจูงว้ลูกสาวเ็นบ้ ของมักขนาดนั้นทั้งเพิ่ยมาได้กินเค้กเนี่ยท่้งอะไบ้างทั้งไหนบาได้ซื้อสายจนสัตว์หนอจงไว้แหกก็ได้ลองเหยียบกันตนะหนะึ่ดกิโลเดออหนึ่งกิโลนะก็เหยียบค่ะกินพร้อมสั่งเลยพี่น้องเลยสั่งก็ได้กินเค้กน้ำได้กินน้ำนองนัดได้นองนัดเื่อมาพี่น้อง ไมแต่ครีมเนาะิย่อ้วนอ้วนัอ้วนแม่ย่านอ้วนลูกเป็นยันอ้วนได้ผู้สาวทางนี้หันเถาเลยบอเป็นยังดอกอ้วนยังเค่มันกระแทบไปเนาะคุณดีเอ็มคุณดีได้มาหนั <laughs> งแงง้องเอ้ยแล้วอะแงงสร้างเลยแงงบ้าน แยงบ้านได้เนาะแยงบ้านเด้อใหญสร้างเินแยงสร้างเดพี่น้องแยงบ้านได้แยงบ้านเจ้าของพี่น้องเอ้ยเพิ่นสิได้าเนาะบันี้กลันดินข้าพี่น้องหาดินนั่นข้านี่กนายังหาบ่ได้เพราะว่ามันยังลมอยู่ยังบ่ได้จบมันมน คลิปนี้น้องนัดกับคอร่าตะโกนพี่น้องค่ะคลิปมาเซอร์ไฟอีกเซาอ้นพี่น้องฝ <laughs> ากากดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องน้องนัดพรไม่นอนในเดจ้าขอบคุณทุกคนเลยจ้า <laughs> จื้อเก๋กไข่บายบายขอบคุณห<า>ลายๆเลยจ้า,าขอบคุณเอฟซีนำจ้า